จาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เอเกริ่นไว้ว่าทางตั๋ว Rapid One Way Ticket ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนเขาจะมีการปรับเรื่องของ condition การใช้งานแล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วยนะฮะจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรติดตามชมได้ที่ อี พี นี้ครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่เราใช้ตั๋ว Rapid One Way Ticket นะครับเป็นตั๋วรถไฟหัวอัศวินคันสีน้ำเงินนะครับจะวิ่งระหว่างสนามบินคันไซเข้าไปที่นัมบะหรือว่าสถานีนันไกนัมบะในโอซาก้ารถไฟขบวนนี้นะครับเขาก็จะวิ่งสนามบินนะครับนัมบะนัมบะเข้ามาที่สนามบินก็จะวิ่งอยู่แค่นี้ฮะซึ่งจะใช้เวลาค่อนข้างน้อยมากเพราะว่าใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ สามสิบหก นาทีเท่านั้นเองครับจากสนามบินคันไซนะครับเข้ามาที่เมืองโอซาก้านะครับหรือว่าเข้ามาที่นัมบะครับซึ่งปีนี้นะครับบริษัทนันไกจะมีการปรับเรื่องของการใช้งานต่างๆของตั๋วใบนี้นะฮะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนชื่อด้วยซึ่งก่อนหน้านี้หลังจากที่เราได้ในส่วนของตัว voucher จากน้องๆ Japan All Pass ทางอีเมลพอเราไปถึงที่ญี่ปุ่นปุ๊บนะครับเราต้องนำ voucher ตัวนี้ไปเปลี่ยนเป็นตั๋วตัวจริงหรือว่าไป booking ที่นั่งที่เคาน์เตอร์นันไกที่สนามบินคันไซนะครับแล้วเราก็จะได้รับตั๋วตัวจริงแล้วก็ค่อยเอาตั๋วใบนี้นะครับไปสอดแล้วก็ไปขึ้นรถไฟนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีเก่าที่เราใช้ตั๋ว Rapid One Way Ticket ซึ่งอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เยนต่อหนึ่งเที่ยวนั่นเองครับซึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะครับทางนันไกนะครับเขาก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับจาก Rapid One Way Ticket จะเปลี่ยนชื่อเป็น Visit Osaka Rapid Ticket ครับแล้วก็จะมีการปรับราคาลงครับจากหนึ่งเที่ยวนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เยนจะลดลงอยู่ที่ ห้าสิบ เยนครับราคาต่อหนึ่งเที่ยวนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เยนเท่านั้นครับแล้วก็วิธีการใช้งานง่ายๆเลยนะฮะหลังจากที่ได้รับ voucher ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนถ้าเพื่อนๆซื้อในส่วนของตัว Visit Osaka Rapid Ticket ตัวนี้นะฮะก็จะได้เป็น Exchange Voucher เหมือนเดิมนะฮะหรือว่าเป็น e-ticket เหมือนเดิมนะครับทางอีเมลแล้วก็ในส่วนของตัว e-ticket เขาก็จะมีเป็นลิงก์ลิงก์ตัวนี้นะครับมีไว้ให้กับเพื่อนๆเข้าไป Booking ที่นั่งแล้วก็ทำการ Activate ของตั๋วใบนี้นะครับเราสามารถเลือกวันเลือกรอบนะครับผมแล้วก็เลือก seat ที่นั่งนะครับในลิงก์ตัวนี้ได้เลยครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลได้เลยนะฮะหลังจากกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยทางระบบ Linktivity นะครับที่เราจองตัว Visit Osaka Rapid Ticket เนี่ยครับเขาก็จะส่งในส่วนของตัว คิว อาร์ Code กลับมาให้เราทางโทรศัพท์เพื่อนๆนะครับก็ใช้ตัว คิว อาร์ Code ตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นตั๋วผ่านประตูไปขึ้นรถไฟวิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะครับดูจากในรูปได้เลยนะครับหลังจากที่เราได้ทำการ activate แล้วก็ทำการเลือกที่นั่งเสร็จปุ๊บนะครับก็จะได้รับเป็น คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็นำ คิว อาร์ Code ที่ได้นะครับไปสแกนตรงช่องขาเข้านะครับที่เป็นรูปกล้องนะฮะแล้วก็เอา คิว อาร์ Code นะครับไปสแกนตรงรูปกล้องได้เลยแล้วก็ประตูก็จะเปิดออกแล้วก็ไปตามโบกี้ที่นั่งที่เรา booking มาได้เลยครับตั๋วใบนี้นะครับจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน หกสิบเจ็ด นี้นะฮะถ้าเพื่อนๆยังจำภาพเก่าอยู่เป็น Rapid One Way Ticket นะครับอันนี้จะไม่มีแล้วนะจะมีเป็นตั๋วแบบใหม่นะฮะก็คือ Visit Osaka Rapid Ticket นั่นเองครับสำหรับเรื่อง condition ต่างๆในการใช้งานนะครับตั๋วใบนี้นะครับจะวิ่งระหว่างสนามบินกับนันไกนัมบะเหมือนเดิมนะฮะวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่อย่างเงี้ยนะฮะก็วันละหลายๆรอบเลยนะฮะโดยรถไฟหัวอัศวินซึ่งมีความเร็วสูงมากๆนะฮะก็คือตัว Rapid Express นั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของการทำ Reserve นะครับหรือว่าการทำ Booking นะครับหลังจากเพื่อนๆได้ Exchange Voucher มานะครับเพื่อนๆก็จะต้องนำ Voucher ไป Activate แล้วก็ไปทำการจองที่นั่งนะครับภายใน สามสิบ วันครับ มีคำถามเข้ามาว่าถ้าหลังจากจองแล้วมีการเปลี่ยนแปลงวัน หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่นั่ง หรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงนะครับสามารถเปลี่ยนได้ไหมในส่วนของเงื่อนไขนะครับก็คือสามารถเปลี่ยนแปลง Booking หนึ่ง Voucher นะครับได้ สอง ครั้งครับแล้วก็ส่วนเงื่อนไขยิบย่อยอะไรต่างๆ สามารถ Reserve Seat ได้กี่ครั้งนะฮะตามในระบบแล้วนะฮะหนึ่ง Voucher นะครับสามารถทำ Reserve Seat หรือว่าทำ Booking ที่นั่งนะครับได้ถึง แปด ที่นั่งเลยนะ Maximum สูงสุดนะอันนี้ก็คือตั๋วใหม่เลยนะฮะของค่ายนันไกนะครับที่เขามีการปรับเปลี่ยนระบบนะครับจากที่ต้องใช้เป็นตั๋วใบนะฮะตอนนี้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของลักษณะ e-ticket นะครับทั้งตั๋วที่คุณลูกค้าจะได้ทางอีเมล แล้วก็จะต้องไปล็อกที่นั่งเองไปเลือกขบวนเองไปเลือกวันเองนะครับในระบบลิงก์นะครับที่ได้รับทางอีเมลนะครับแล้วก็นำในส่วนของตัว คิว อาร์ code นะครับผ่านประตูเข้าไปที่ช่องอัตโนมัติเองรวมถึงเดินเข้าไปในที่นั่งบนรถไฟเองได้เลยครับ ก็เป็นตั๋วอีกหนึ่งใบนะครับที่ค่ายของเอกชนในโซนคันไซนะครับที่เขาจะมีการปรับราคานะฮะแต่ว่าข้อนี้ดีนะคือเป็นการปรับราคาลงนะจาก พันสามร้อยห้าสิบ เยนต่อเที่ยวนะครับเป็น พันสามร้อย เยนต่อเที่ยวเท่านั้นฮะคือจะเป็นรถไฟในส่วนของเอกชนนะครับจากสนามบินคันไซนะเข้าไปที่นัมบะโอซาก้าแล้วก็จากนัมบะโอซาก้านะครับกลับมาที่สนามบินคันไซนะฮะจะเป็นตั๋วชื่อว่า Visit Osaka Rapid Ticket ครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆนะครับเดี๋ยว เอ จะลงไว้ในแคปชั่นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว เอ จะเอาข้อมูลภาษาอังกฤษนะครับมาแปลเป็นภาษาไทยให้แล้วเดี๋ยวจะลงไว้ในแคปชั่นครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากทราบราคาโปรโมชั่นนะครับว่าตั๋วตอนนี้นะครับมีการปรับขึ้นปรับลงอะไรยังไงนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นตรงไหนบ้างสามารถสอบถามมาได้ที่ ไลน์ Official นะครับหรือว่า Inbox Facebook ของ Japan All Pass ได้เลยครับผมหรือไม่ก็ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเดินทางนะครับหรือว่าตั๋วใบนี้ใช้ไปไหนได้บ้างสามารถสอบถามมาที่ YouTube ของเอได้นะครับก็ยินดีตอบทุกคำถามนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับ Japan All Pass เราเป็นมากกว่าผู้จัดจำหน่ายตั๋วในญี่ปุ่น เราพร้อมให้คำปรึกษาแบบ Exclusive ตลอดทริปการเดินทาง เพื่อให้คุณท่องเที่ยวแบบมั่นใจและประทับใจในญี่ปุ่นครับ